ยินดีต้อนรับสู่ Auto Sphere แหล่งรวมความหลงใหลในยนตรกรรมที่พลัง และนวัตกรรมมาพบกันวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งใน SUV ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดของปีหน้า Toyota Fortuner 2026 รถยนต์ที่ไม่เพียงแต่ครองตลาดมาหลายปีแต่ยังยกระดับความหมายของคำว่า พลังความหรูหรา และความเชื่อถือได้ ให้ก้าวไกลยิ่งกว่าเดิม Toyota กลับมาอีกครั้ง พร้อมพลังที่เหนือกว่ากับ Fortuner Generation ใหม่รถที่สร้างมาเพื่อผู้ที่รักการผจญภัย แต่ไม่ยอมประนีประนอมเรื่องความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี Toyota Fortuner 2026 ได้รับการพัฒนาในทุกมิติจากรุ่นก่อนหน้า พร้อมดีไซน์ใหม่ หมดจดเครื่องยนต์ ที่ได้รับการอัปเกรด และฟีเจอร์ล้ำยุคที่ยกระดับมาตรฐาน SUV ให้สูงขึ้น ตั้งแต่แรกเห็น Fortuner รุ่นใหม่นี้โดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งดุดัน และทันสมัยมากขึ้นด้านหน้าออกแบบใหม่หมด พร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดเมทริกซ์พร้อม Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวรถถูกออกแบบ ให้ไหลลื่น แต่ยังคงความบึกบึนเสริมด้วยกันชนหลังที่ดุดัน และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Fortuner ใหม่มีขนาดกว้างและยาวขึ้น เพื่อให้รูปลักษณ์ดูทรงพลังยิ่งกว่าเดิมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 19 และ 20 นิ้ว เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถได้อย่างลงตัวด้านท้าย ใช้ไฟแบบ 3 มิติเพิ่มความหรูหรา และเท่ขึ้นอย่างชัดเจน โตโยต้าตั้งใจออกแบบให้ Fortuner 2026 ดูสง่างามแต่ยังพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ เช่นกันเมื่อเปิดประตูเข้าไปจะพบกับความหรูหรา และเทคโนโลยีที่กลมกลืนกันอย่างลงตัววัสดุแบบ soft touch ถูกใช้ทั่วทั้งห้องโดยสารแผงคอนโซลออกแบบใหม่ หลายชั้นให้ความรู้สึกทันสมัย และล้ำยุคหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ 14 นิ้ว มาพร้อมระบบ Smart Connect รุ่นล่าสุดของ Toyota รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัล สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ พร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่ และระบบนำทางอย่างละเอียด เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นมาพร้อมระบบระบายอากาศ และหน่วยความจำตำแหน่งเบาะแถว 2 สามารถเอนนอนได้มากกว่าเดิม และเบาะแถว 3 สามารถพับเก็บ ด้วยระบบไฟฟ้าเพียงสัมผัสเดียว เพิ่มความสะดวกสบายสูงสุด ระบบไฟ Ambient รอบห้องโดยสารและเครื่องเสียง JBL 12 ลำโพง ให้ประสบการณ์ฟังเพลงระดับโรงภาพยนตร์ ด้านขุมพลัง Fortuner 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรผสานระบบไมล์ไฮบริดรุ่นใหม่ ให้กำลังประมาณ 220 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 หรือ 8 สปีด ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมสำหรับผู้ที่ชอบเครื่องยนต์เบนซิน โตโยต้าเตรียมเปิดตัวรุ่นไฮบริดเทอร์โบ 2.4 ลิตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์พลังงานสะอาดระดับโลกของแบรนด์นี้ ระบบขับเคลื่อน4ล้อใหม่ของ Fortuner ใช้เทคโนโลยี Multi-Terrain Select 2.0 พร้อมระบบ Cruise Control และโครงสร้างตัวถัง TNGA-F ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับ Land Cruiser รุ่นล่าสุด การขับขี่จึงมั่นคง และนุ่มนวลขึ้นระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้การขับขี่ทั้งในเมือง และทางออฟโรดเป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมชุดเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ สมรรถนะของ Fortuner ยังคงไม่ทำให้ผิดหวังไม่ว่าจะเป็น SUV สำหรับครอบครัวหรือรถลุยทุกสภาพถนน Fortuner ก็พร้อมทุกเส้นทางด้วยความสูงจากพื้นมากกว่า 225 มิลลิเมตร ความสามารถลุยน้ำลึกถึง 800 มิลลิเมตร และระบบกันกระแทกใต้ท้องรถรุ่นใหม่ Toyota ยังเพิ่มโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และ Off-Road Pro ที่ปรับการทำงานของเครื่องยนต์ และระบบขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติ ด้านความประหยัดน้ำมัน Fortuner Hybrid ใหม่ทำได้ดีขึ้นมาก Toyota เคลมว่ารุ่นดีเซลไฮบริดสามารถทำระยะทางได้ถึง 15 กิโลเมตร ลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับ SUV ขนาดใหญ่เช่นนี้ และยังปล่อยมลพิษน้อยลงตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับโลก เทคโนโลยีเชื่อมต่อก็จะเต็ม ผู้ขับสามารถควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชัน บนสมาร์ทโฟน เช่น สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ค้นหาตำแหน่ง หรือดูพฤติกรรมการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ระบบชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หลายจุด และระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์มีมาให้ครบ ในส่วนของราคาโตโยต้ายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเปิดตัวช่วงต้นปี 2025 และเริ่มส่งมอบกลางปีราคาน่าจะเริ่มต้นราว 1.6 ล้านบาท ไปจนถึง 2.3 ล้านบาท สำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบไฮบริดและขับเคลื่อน 4 ล้อ Toyota Fortuner 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรุ่นปรับโฉม แต่คือการยกระดับครั้งใหญ่ของ SUV ที่เป็นตำนานมันผสมผสานพลังและสมองความหรูหรา และความทนทานความสะดวกสบาย และความแข็งแกร่งเข้าด้วยกันอย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักครอบครัวนักเดินทางหรือคนชอบลุย Fortuner ยังคงเป็นคำตอบที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Toyota ต้องการสื่อสารว่าอนาคตของ SUV ที่แข็งแกร่ง และชาญฉลาดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว Fortuner 2026 คือ SUV ที่ไม่ใช่แค่รถแต่เป็นประสบการณ์เป็นสไตล์การใช้ชีวิต และเป็นสัญลักษณ์ของพลังในรูปแบบที่หรูหราที่สุด ขอบคุณที่รับชม Auto Sphere แหล่งรวมข่าวสารรีวิว และการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ จากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆของโลกยานยนต์แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปขับขี่อย่างปลอดภัย และจงหลงใหลในทุกเส้นทางที่คุณเลือกเดินทาง